ผมตรงสวยค่ะตามแบบเป็นสีดำธรรมชาติความยาวรุ่นนี้นะคะลูกค้าประมาณ20 นิ้วสไลด์ค่ะกำลังสวยเลยด้านหน้ามีลายผมลูกผมออกมาแบบนี้ค่ะกำลังพอดีเลยค่ะไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปเน้นธรรมชาตินะคะลูกค้าผมเนี่ยจะเป็นผมแท้ 100% เลยค่ะลักษณะผมดูค่ะตรงสวยพลิ้วมากนะคะลูกค้าบอกเลยว่าเน้นธรรมชาติมากค่ะรุ่นนี้ด้านหน้านะคะลูกค้าทอลูกไม้รอบกรอบหน้าแบบนี้จะเป็นรุ่น Slim C2 นะคะเวลาใส่ค่ะอันนี้เนี่ยไรผมปานกลางนะคะลูกค้าไม่เยอะเกินไปค่ะแต่ถ้าใครบอกว่าอยากได้เอาเยอะๆเลยได้ไหมได้ค่ะด้านหน้าเห็นไหมมีลูกผมแบบนี้จะเอาเยอะจะเอาน้อยแจ้งได้นะคะลูกค้าทอลูกไม้รอบแบบนี้ค่ะใส่เบื่อเบื่อตัดหน้ามาได้อะไรได้ตามชอบนะคะลูกค้าแบบนี้ค่ะผมตรงสวยมากนะคะลูกค้าใส่ตรงเบื่อเบื่อค่ะสามารถม้วนลอนได้ตามชอบนะคะลูกค้าดูค่ะผมตรงสวยมากจะเป็นผมตรงสไลด์นะคะสีดำธรรมชาติค่ะกำลังสวยเลยรุ่นนี้เนี่ยผมสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้านี่เลยค่ะนี่นะคะผมสวยมากจะหนีบตรงทำลอนได้ตามชอบนะคะลูกค้าก่อนจัดส่งค่ะเรามีบริการอบไอน้ำหมักทรีทเมนต์ให้อย่างดีเลยรับรองค่ะได้ผมสวยดูดีมีคุณภาพแน่นอนนะคะลูกค้านอกจากผมสวยๆแบบนี้แล้วเวลาใส่ค่ะรุ่นนี้เนี่ยด้านหลังพิเศษมากๆนะคะลูกค้าจะมีทอเพิ่มท้ายทอยแบบนี้ค่ะไม่ใช่ว่าจะมีทุกรุ่นนะอันนี้เนี่ยเราทอเพิ่มพิเศษมานะเวลาลูกค้าใส่ค่ะรวบมัดได้ตามชอบก็จะเห็นเป็นการทอเส้นต่อเส้นแล้วก็มีไรผมด้านหลังด้วยรับรองค่ะรวบสวยเกล้าเนียนแน่นอนนะคะลูกค้าปล่อยเห็นไหมเวลาเรามัดแล้วก็ปล่อยแบบเป็นปอยผมยาวๆแบบนี้ก็ได้จัดได้หลายแบบค่ะมีลูกผมอุ้ยน่ารักมากนะคะจะเอาลูกผมเยอะลูกผมน้อยแจ้งได้ค่ะรุ่นนี้เนี่ยบริเวณด้านบนนะคะลูกค้าเห็นไหมเวลาแสกเนี่ยรุ่น Slim C2 เนี่ยคือจะเน้นระบายอากาศได้ดีนะคะเห็นลูกผมชัดๆแบบนี้ค่ะตรงโคนจะเป็นสีโคนอ่อนนะคะลูกค้าเพื่อที่จะเพิ่มความเนียนดูเป็นธรรมชาติค่ะนะคะลูกค้าเวลาแสกเนี่ยก็จะได้เหมือนจริงมากยิ่งขึ้นเห็นไหมคะลูกค้าโคนเนี่ยก็จะเป็นออกแบบโคนอ่อนสีน้ำตาลแบบนี้นะคะลูกค้าเพื่อที่จะกลืนเข้ากับผิวเราค่ะรับรองว่าใส่เนียนแน่นอนนะคะลูกค้าดูค่ะเห็นไหมเห็นลูกไม้ชัดๆแบบนี้ตัดลูกไม้ชิดไปเลยค่ะรับรองว่าเนียนมากนะสำหรับรุ่นนี้ใครสนใจนะคะลูกค้าแสกเนียนๆแบบนี้นะปกติค่ะอยู่ที่ 15,900 บาทรับวันนี้ลดไปเลยค่ะ 50% เหลือเพียงแค่ 7,590 บาทมีพร้อมส่งนะคะดูเห็นไหมลูกผมสวยค่ะธรรมชาติมากเปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้ระบายอากาศได้ดีค่ะ